นิทานเรื่องพญาหงส์ติดบ่วง ในอดีตกาลมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากพระนคร มีนายพรานคนหนึ่งเอาบ่วงไปขึงไว้ ที่สระบัวมานุษยะ สระนี้อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยดอกบัวและพืชอื่นๆ ครั้งนั้นมีพญาหงส์ธตรัฐอาศัยอยู่ในถ้ำทอง ใกล้ภูเขาจิตรกูฏ มีเสนาบดีชื่อสุมุขะ วันหนึ่ง มีหงส์สองสามตัวไปที่สระมนุษยะ แล้วกลับมารายงานให้พญาหงส์ทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ และรบเร้าอยู่บ่อยๆ พญาหงส์จึงได้พาพวกบริวารไปที่นั่น เมื่อไปถึงพญาหงส์ก้าวเท้าถลำลงน้ำติดบ่วงนายพราน จึงร้องว่าติดบ่วง พวกหมู่หงส์ทั้งหลายบินหนีกลับรัง เหลือเพียงสุมุขะเสนาบดีเท่านั้น ที่ยังคงอยู่ปลอบพญาหงส์ แล้วกล่าวว่า ใครหนอช่างเป็นผู้ใจร้ายนัก ทำพญาธตรัฐผู้มีจิตใจเมตตาของเราได้ ผู้นั้นช่างไร้ศีลธรรมจริงหนอ สุมุขะหงส์นั้นได้กระทำให้นายพรานเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน ด้วยเจรจาไพเราะ ได้ขอร้องอ้อนวอน จนทำให้นายพรานเห็นถึงความดีของพญาหงส์ จึงเอาบ่วงออก แล้วสวมกอดอุ้มออกจากสระ ตักน้ำมาล้างบาดแผล ลูบคลำด้วยความรักใคร่เมตตา ด้วยเมตตานี้ จึงทำให้บาดแผลหายเป็นปกติ พญาหงส์กล่าวถามนายพรานว่า ที่ท่านติดบ่วงนี้เพื่ออะไร นายพรานตอบว่า จะนำไปถวายพระราชา เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองหรอก พญาหงส์จึงขอร้องให้นำเข้าเฝ้าพระราชา แล้วจะให้นายพรานได้ทรัพย์มากอีก ทีแรกนายพรานไม่อยากนำเข้าไปเข้าเฝ้า เพราะพญาหงส์ทั้งสองจะไม่ปลอดภัย แต่พญาหงส์ขอร้อง และมั่นใจว่าพระราชาจะไม่ทำอันตราย นายพรานจึงยอมนำหงส์ทั้งสองไปถวายพระราชา เมื่อพระราชาถาม ก็กราบทูลเรื่องราวตามเป็นจริงทุกประการ พระราชาทรงซาบซึ้งถึงความมีเมตตาของพญาหงส์และนายพราน จึงรับสั่งให้นำเอาภาชนะทองมาใส่ข้าวตอก น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย ปนกันมาประทานแก่พญาหงส์และสุมุขะ และพระราชทานทรัพย์ทั้งหมดให้แก่นายพราน พร้อมทั้งยังอนุญาตให้เข้ารับราชการในวังหลวงอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้ถึงภัยในอนาคต ทำให้เตรียมการไว้พร้อมล่วงหน้าได้